สวัสดีครับทุกคนผม NETCH นะครับ และวันนี้เราจะมารีวิว YOHAN CRUYFF CM นะครับผมที่ OVR 98 นะครับ ก็เดี๋ยวใครที่ตัดสินใจที่จะเลือกตัวนะครับผม ก็ไปลองดูคลิปนี้กันก่อนได้เลยครับผม ก็อันนี้คือ YOHAN CRUYFF นะครับผมที่อัพเม็ดม่วงมานะครับผมแล้วก็เทรน20 นะครับ ก็ผมกะเอาไว้เล่นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอัพมานะ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะดีไหมนะครับ ผมก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะสำหรับ YOHAN CRUYFF ตัวนี้นะครับผม สูง 180 น้ำหนัก 71 นะครับผมฝีเท้า 110 การยิง 124 ครับผมการส่งบอล 116 เลี้ยงบอล 122 นะครับผม ก็อัพเป็นการยิง 3 นะครับผมตำแหน่งเสริมเนี่ยยืน ST ได้นะครับผมเป็นเม็ดม่วงนะ YOHAN CRUYFF ก็ตามหลัก YOHAN CRUYFF แหละครับผม skill 5 ดาวครับผม ก็ได้มาโดยการเล่นอีเวนต์บัลลงดอร์นะครับ YOHAN CRUYFF ตัวนี้ ค่าพลังภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สามารถหยุดคลิปดูกันได้นะครับผม คุณสมบัติก็จะมี 1 ลูกถอยหลังหมุนตัวชนกำปั้นคางใหญ่เหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซด์ก้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวขายไม่ได้นะครับผมสำหรับ YOHAN CRUYFF ตัวนี้ ใครที่อยากเอาไปลองเล่นก็ดูแนวทางได้นะครับผม ก็แผนที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับผมก็คือแผน 433 Attack นะครับผมในตาแรกนะผมจะเอา YOHAN CRUYFF ยืนตรงนี้นะครับผม CAM นะ เดี๋ยวไว้ในตาที่ 2 ผมว่าน่าจะเอาไป ST นะครับผม YOHAN CRUYFF ตัวนี้ โอเคครับผมตาแรกเราก็สุ่มมาเจอกับคนนี้ครับผม คุณ Edit 123 นะครับผม อาจจะเป็นEdit 1 2 3 ก็ได้นะ ประมาณนี้หรือเปล่า ก็ OVR เขาก็น่าจะใกล้เคียงกับผมนะครับ เดี๋ยวลงสนามครับจังหวะนี้ ทีมผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น YOHAN CRUYFF ยืน CAM นะ ส่วนของเขานะครับผมโอ้โหมาตึงเลยทีเดียวเชียว จะได้สักลูกไหมน้อ YOHAN CRUYFF จังหวะนี้ขึ้นมากดบุกก่อนครับผม ปาดิวกเต้ไหลมาให้อองลี อองลีไปเองครับ เราไหลมาให้โรนัลโดนายตอกส้นมาจังหวะนี้ยิงก่อนติด แล้วสกเตซ้ำไหมนี่ครับผมเรียบร้อยมาก่อน แล้วจังหวะนี้เขาเป็นขึ้นเกมบุกมาติดครับผม แล้วโยนครับโยนพยายามไปเองไม่ได้ครับแล้วมาได้ครับโยนครับแล้วไม่ได้ครับผมตอกยาวไป มาที่ตรงนี้ครับ เป็นผมเก็บไปได้ครับเขาบอกใบเหลืองไม่เหลืองเพื่อนเล่นบอล จังหวะนี้ มาที่ นี่เปิดเข้ามาเราโหม่งได้ครับ โยนครับไปเองครับเราตัดลงมาครับจังหวะนี้เลนเช็ง แล้วสาบไป สาบไปไม่ได้ครับผม แล้วจังหวะนี้ฟันได้ไหมเรามาที่เขาครับ เลี้ยงอยู่ได้เรียบร้อยครับ แล้วโยนครับนี่ครับโยน <laughs> ความแข็งแกร่งผมว่าแบบว่าโยนครับมันเป็นตัวที่บางอยู่แล้วนะ แล้วนี่ครับผมเลนเช็คลงมาโอ้โหผิวบางแต่ผิวบอกเลยบางแต่ผิวเอา เล่นเยอะไปหน่อยครับหมดเวลา ครึ่งแรกนะครับผมเป็นนำอยู่ 1-0 นะครับโยนครับยังไม่ได้ยิงนะ แล้ว มาที่โรนโดนี่ครับ ไปครับไปครับส่งติดครับ หลากเขาสวนขึ้นมาเลยครับผมอย่างนี้เราตัดได้ครับ มาที่ โยนครับโยนครับ power shot ยิงออกไปครับโอ้ยนิดเดียว จังหวะนี้ ไหลไปให้โรนโดมาที่โยนครับเลนครับเลนเช้งมาแล้ว power shot ติดครับผม แล้วโมงได้ไหมเอ่ยนิโคเลียมอองลีเฮ้ยเห็นโยนครับวิ่งครับจังหวะนี้ยิงเข้าไปแล้วมาจังหวะนี้ปั่นสายเรียบร้อยโหมาแล้วครับผมลูกแรก YOHAN CRUYFF มาแล้ว YOHAN CRUYFF นักเตะเทวดานักล่าประตูยุคเท่าไหร่นะ จ้างมาเลยครับมาดูช็อตนี้กันก่อนครับผมตัดมายิงเรียบร้อยครับ ซ้าย5ขวา5นะผมไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ จังหวะนี้ครับผมเป็น ดีโยนครับ เลนเชงไปครับแล้วก็เลนเชงไม่ได้ครับ เลนเชงอีกรอบนึงแล้วก็จะพาไม่ได้ครับ เรามาอยู่ที่ YOHAN CRUYFF โยครับเลนเชงครับ power shot ออกไปนิดเดียวหูย เจียเสาไปนิดเดียวเองครับ แล้วคู่แข่ง ออกครับผมโอ้โหเดี๋ยวไปดูตาที่2กันเลยครับผม ตาที่2นะครับผมก็จะลองเอาโยนครับไปยืน ST นะครับผมแล้วก็เป็น CM เนี่ยผมน่าจะต้องเอาเบอร์แคมป์ลงไปแทนก่อน โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับว่าโยนครับเนี่ยทำอะไรได้บ้าง โอ้โหมาตาที่2ครับคู่แข่งเปิดมา OVR โคตรเยอะเลยครับจังหวะนี้ แล้วเขาเนี่ยแรงก็เท่าๆกับผมนะครับแต่ OVR เนี่ยเขาโดดไปนะครับน่าจะประมาณ104 105นะคนนี้นะ มาดูกันเลยว่าเขาใช้ทีมแบบไหนโอ้โห พี่ชาย แล้วมาตึงครับ ของผมก็นี่ครับผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเอาโยนครับมายืนที แล้วก็แคมป์ลง มาเป็นเขาเขี่ยก่อนครับ ส่งไปส่งมาตรงนี้ ให้ไปที่ยูเซบิโอไหลมาที่ เดเบโลครับ ให้มาที่เซบิโอ ไหลไป แล้วโอ้โหหลุดมาตรงนี้ยิงไหมเรียบร้อยครับผมเดียวเปียโลมาแล้วเดียวไพโลจัดไปก่อนแล้วเขากดข้ามนะครับผมจังหวะนี้ตัดมาที่โยนครับต่อเข้าไปแล้วไม่ได้ครับผมโอ้โหแล้วมาที่ตรงนี้ จะได้ไหมเอ่ยหรือจะเป็น 2-0 แล้ว ได้ครับผมจังหวะนี้เขาได้ฟรีคิกอีกครับ ฟรีคิกครับผมตรงนี้ แล้วฟรีคิกมาโมงออกไปได้ครับ แล้วผมจะเป็นเกมสวนครับ ต่อออกมาจังหวะนี้ส่งไปที่โซกราเตส ไหลไปให้กับวาริโอได้ไหมครับ แล้วตัดมาไม่ได้ครับส่งพลาด เราเป็นเขาครับได้มุมหรือเปล่าช็อตนี้ โยนมาตรงนี้ครับผมฟานไดได้ครับแล้วก็โมมาตรงนี้ฟานไดเก็บได้ครับอยู่ที่โอ้โหโดนชนปิวแล้วครับอยู่ครับตอกมาครับโอ้โหความเร็ววัดได้ไหมล่ะโอ้โหแต่ไม่มีความแข็งแกร่งครับ โอ้โหโดนชนปิว จานบอกเอาฟาวฮะ ผมชนเขาหรือเปล่าแล้วไปอยู่ที่ทางฝั่งเขา ส่งมาติดโอเคเป็นเกมสวนของผมครับจังหวะนี้ ครับตอกมาโอ้โหผ่านแต่แบบมันสองเนี่ยอุ้ยได้ไหมไม่ได้ครับ ตัดมาจังหวะนี้ขอ power shot ตรงนี้หายไม่ใหม่หายครับโอ้โห ตัดมาตรง70 นาทีตรงนี้ครับอองลีตอกมาครับผมหลุดเลยหลุดเป็นทุ่งเลยจังหวะนี้ เห็นหรือเปล่าข้างในโล่งโอ้โหไม่ได้ครับผมเป็นจุดโทษครับจังหวะนี้ปี๊ดปี๊ดกรรมการเป่าจุดโทษ แล้วเป็นเบิร์กแคมป์ครับผมยิงเข้าไปก่อนเรียบร้อยครับผม มาที่ช็อตนี้ครับผมตอกมาโยนครับไม่ได้ครับ นิโกวิลเลียมตอกมาจังหวะนี้ เห็นโยนครับวิ่งอยู่ข้างในครับส่งเปิดไปโล่งๆให้เห็นว่าหายโอ้โหโมงออก อาจจะเป็นเหลี่ยมหรือเปล่าแล้วจบแล้วครับผมสำหรับ YOHAN CRUYFF นะไม่ได้ยิงนะครับผม ก็การรีวิวนี้เป็นเพียง การรีวิวเพียงส่วนตัวของผมนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองเล่นกันดูก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อผมเลยนะมันอาจจะเก่งอาจจะเข้ามือทุกคนนะแต่มันอาจจะไม่เข้ามือของผมหรือเปล่านะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ